สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลต progress bar แบบนี้ครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น loading bar เป็นแบบบอกระยะเวลาหมุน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 แบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือนเป็นการแบบนับเวลานับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบขีดหมุนรอบวงกลมอะไรแบบนี้ครับ และที่สำคัญครับมันเป็นไฟล์เทมเพลตครับ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับลิงก์ดาวน์โหลดครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้เลยนะส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะเพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่แล้วก็แตกไฟล์แบบนี้อ่าแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้อ่าก็จะเจอเป็นไฟล์นี้ไฟล์หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะครับหาคำว่ากราฟิกนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลากมาใส่แบบนี้ ปึ๊บรอกระพริบอ่าแล้วก็มาแล้วนี่ครับชื่อว่า Progress Bar V.3 นะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็น V.3 นะวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือให้ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้นะอ่าแต่ผมบอกก่อนว่าให้ซูมออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปทับงานเก่าเพื่อนๆนะถ้าเกิดใครตัดงานไว้แล้วนะถ้าเกิดใครตัดงานไว้แล้วเนี่ยก็ให้ซูมไทม์ไลน์ออกมาก่อนนะเพื่อที่จะได้เห็นแบบกว้างๆนะแล้วเราก็ลากไฟล์ตัวนี้ลงมาเพราะว่าไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะมันยาวประมาณแบบกี่นาทีเดี๋ยวผมดูก่อน ห้านาที อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปนะครับว่าไฟล์เทมเพลตที่เกี่ยวกับพวกระยะเวลาต่างๆอะไรเงี้ยผมจะทำหน่วงเวลามาด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าไฟล์เทมเพลตเนี่ยผมจะทำหน่วงเวลามาหน่วงเวลาหมายความว่ากว่าที่มันจะเริ่มนะกว่าที่มันจะเริ่มคือหน่วงเวลาของผมที่ผมเรียกว่าหน่วงเวลานะผมจะทำให้มันหน่วงมาห้าวิก็คือระยะเวลาเนี่ยเล่นไปเหอะห้าวิจากหัวเนี่ยมันถึงจะเริ่มนะ หนึ่งถึงห้าวิเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันจะไปเริ่มนับที่ห้าวิเป็นต้นไปแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพอมันสุดเนี่ยพอมันหมุนรอบจนสุดเนี่ยมันจะค้างไว้อีกห้าวิเออเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะว่าวิธีการใช้งานให้ตรงกับระยะเวลา งานของเพื่อนๆเนี่ยหรือเพื่อนๆอยากจะขึ้นระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้ดูแล้วกันว่าเราควรจะใช้งานกับไฟล์เทมเพลตพวกนี้ยังไงนะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาปรับแต่งไฟล์เทมเพลตตัวนี้นั่นแหละ แต่ผมบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตของผมเนี่ยผมทำมาในขนาด โฟร์ เค นะ โฟร์ เค ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาลงไปในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะกดคลิกขวาก่อนก็ได้นะแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ คลิกขวาเลือกคำว่า set to frame size มันก็จะพอดีแบบนี้นะ อ่ะ แล้วเราก็มาที่การปรับแต่งนะ กดที่ตัวไฟล์เทมเพลตครับ มันก็จะเด้งมาที่แท็บ edit มันจะมีให้ปรับเป็นสีหนึ่งสีสองนะ สีหนึ่งสีสองก็คือสีของตัวมันนั่นแหละ สีหนึ่งก็คือสีอันเนี้ยที่มันขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมจะปรับมาเป็นสีนี้ สีสองก็คือสีขาวครับ ที่มันแบบโป่งๆอยู่นะ มันเป็นสีขาวแบบมีลด opacity ได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีดำ อ่าเนี่ยครับ สีดำก็ได้ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอะ สีเดียวกันก็ได้อะ แต่ให้มันจางๆหน่อย แล้วก็ลดตรงเนี้ยไปเนี่ยครับ เห็นไหม มันคือ opacity ความโป่งของมันอะเพื่อนๆก็ลดให้มันจางๆก็ได้ ถ้าเกิดใช้สีเดียวกัน หรือจะใช้เป็นสีขาวก็ได้อย่างเงี้ย เออ แค่นี้ก็สวยละ แล้วก็ขนาดวงกลมเนี่ย มันมีขนาดวงกลมกับขนาดเส้นนะ เพื่อนๆลองปรับได้ มันก็ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับเป็นวงกลมใหญ่เนี่ย แล้วก็ปรับเส้นเล็กเส้นน้อยอะไรเงี้ย ก็สามารถลองปรับกันได้ เออ เห็นไหม แล้วอาจจะปรับให้วงกลมเล็ก แต่เวลาปรับวงกลมเล็กเนี่ย เพื่อนๆดูเส้นของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าเกิดมันวงกลมเล็กเกินไปเนี่ย แล้วเส้นเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาอย่างเงี้ย เออ เพื่อนๆก็ต้อง ลดขนาดเส้นให้มันเล็กลงด้วย เออ ประมาณนี้ เห็นไหม ลองดูแล้วก็เลื่อนวงกลมลง นี่ เป็นไง เออ ประมาณนี้ หรือใครจะเอาประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ของผม พอเราปรับได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนกดที่ตัว motion ใช่ไหม แล้วก็ทำการย่อ อ่า เพื่อนๆจะไปวางไว้ตำแหน่งไหน หรือจะไปวางยังไงก็แล้วแต่ เออ อันนี้แล้วแต่การวางนะ แต่ผมอาจจะเอาให้ใหญ่ๆหน่อยละกัน แล้วก็ อ่ะ ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดๆนะ เผื่อบางคนจะได้แบบ จะได้เห็นชัด ถ้าเกิดการใส่จริงๆผมอาจจะใส่เล็กๆประมาณนี้ แต่ผมจะเอาให้เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ เออ วิธีการใช้งานนะ เรามาที่วิธีการวางแล้วกัน สมมุตินะ ไอ้ภาพคลิปวิดีโอก้อนนี้เนี่ย เป็นงานที่เพื่อนๆตัด เออ เพื่อนๆตัดงานใส่แบบพวก sound effect ใส่กราฟิก ใส่เทค ใส่อะไร ข้างบนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า ระยะเวลางานของเพื่อนๆเนี่ย ก็จะเท่ากับก้อนวิดีโอของผมก้อนนี้นะ อันนี้สมมุตินะ อันนี้เป็นการสมมุตินะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดงานเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ย งานของเพื่อนเนี่ยมีประมาณนี้ เออ แล้วอยากจะใส่ไอ้ไฟล์ตัวนี้เนี่ย จะทำยังไงใช่ไหม อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าไอ้เทมเพลตตัวนี้ของผมเนี่ย ผมหน่วงเวลาที่ด้านหัว ห้า วิ ให้เพื่อนเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกของตัวเทมเพลตนะ อ่ะ ผมเลื่อนออกมาก่อน เอาไว้ที่เฟรมแรกของตัวเทมเพลตตัวนี้ แล้วกดออกจากตัว layer นี้นะ กด ถ้าเกิดเป็นไฮไลท์อยู่อย่างเงี้ย กดออก แล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะ ฝั่ง numpad นะ บวก ห้าจุดศูนย์ enter มันจะเด้งมาที่ ห้า วิของตัวไฟล์เทมเพลตนะ พอมันเด้งมาที่ ห้า วิเนี่ย เพื่อนๆกด Ctrl K นะ ตัดทิ้งไปเลย อ่า ตัดทิ้งคือเราตัดแยกจากกันเนี่ย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่รอยต่อแล้วเนี่ย แล้วลอง play เลยเนี่ย มันจะทำการเริ่มหมุนเลยเห็นไหม มันจะเริ่มวิ่งเลย ขีดมันเนี่ย มันจะเริ่มวิ่งแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนไปที่ด้านหลังของตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วกดไฮไลท์ออก สมมุติไฮไลท์อยู่อย่างเงี้ย กดออก กดพื้นที่ว่าง เพื่อที่เราจะไม่เลือกตัวมันนะ แล้วให้เพื่อนพิมพ์นะ ลบ ห้าจุดศูนย์ กดลบที่ numpad ได้เลยนะ กดลบ ห้าจุดศูนย์ แล้วกด enter มันก็จะเป็นการย้อนกลับไป ห้า วิ ก่อนที่จะสุดตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ก็คือย้อนกลับมาที่ ห้า วินั่นแหละ แล้วก็กด Ctrl K ปุ๊บ ตัดทิ้ง อ่า มันก็จะได้เป็นก้อนแยกกันอย่างนี้แล้วนะ ก็เท่ากับว่าไอ้ก้อนที่เราตัดมาเนี่ย หัวท้ายเนี่ยเราตัดตัวที่หน่วงเวลาออก สมมุติเพื่อนๆต้องการแบบเราไม่อยากหน่วงเวลาเลยเนี่ย เราตัวนี้ออกไปก่อน สมมุติเราไม่อยากหน่วงเวลาเลย ให้เพื่อนๆเอาหัวเนี่ย หัวของไฟล์เทมเพลตที่มันเริ่มเลยเนี่ย มันมาถึงมันเริ่มเลยใช่ไหม เอาหัวมันเนี่ยมาชนกับหัวของงานของเรา ด้านหน้างานเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเราหัวมาชนกันอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนย่อออกซูมออก แล้วกดตัว R ที่คีย์บอร์ด กดตัว R นะ มันจะเป็นเครื่องมือแบบดึงอย่างเงี้ย กดตัว R ที่คีย์บอร์ดก่อน แล้วก็ดึงทางเนี้ยให้มันเท่ากันกับตัวงานของเรา งานของเพื่อนๆสุดตรงไหนเนี่ย ให้เพื่อนกดตัว R แล้วดึงให้มันเท่ากันอย่างนี้ อ่า แล้วลองเพลย์ดู เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ จนจบงานของเพื่อนๆเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย มันก็จะวิ่งชนพอดี เออ เห็นไหม นี่คือวิธีการใช้ ไอการกดตัว R เนี่ย มันเหมือนเป็นการบีบอะ บีบให้ภาพมัน speed เร็วขึ้นนะ มันเป็นการบีบ บีบแบบบีบตัวเทมเพลตเนี้ยเข้าบีบระยะเวลา ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตตรงนี้เนี่ย เห็นไหมว่ามันเป็น สองพันเก้า เนี่ย ก็แสดงว่ามัน speed ภาพอะ เออ มันเหมือนกับการเรากด Ctrl R เนี่ย แต่เราไม่ได้ใช้ Ctrl R เพราะว่าตรงนี้มันต้องกำหนดระยะเวลาใช่ไหมล่ะ แต่เราใช้การกำหนดโดยการกำหนดจากคลิปที่เรามี เราจะเอาให้มันเท่ากันกับคลิปที่เรามีนั่นแหละ เพื่อนๆอยากจะไปใช้ในช่วงไหน อยากใช้เท่าไหร่แล้ว อยากได้หน่วงเวลาไหม ถ้าเกิดอยากได้หน่วงเวลาสมมุติเราอยากให้มันขึ้นมาก่อนเนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้มาชน แล้วอยากให้มันขึ้นมาก่อนกี่วิเนี่ย แล้วก็ให้มันค้าง ค้างภาพนี้ไว้ใช่ไหมล่ะ สมมุติมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอถึงช่วง ไอ้ตรงช่วงตรงนี้เนี่ย ที่เป็นพื้นหลังดำๆเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเอาภาพอะไรมาวางตามปกติของเพื่อนๆนั่นแหละ ตัดกัน ก็คือเราอยากจะให้ไอ้เทมเพลตตัวเนี้ย มัน fade ขึ้นมาก่อนอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ มัน fade fade มา ฟึบ เห็นไหม fade มา แล้วก็ค้าง เรากำลังจะนับเวลาแล้วนะ อ่ะ พอถึงช่วงเวลาที่เราจะนับเวลาปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะหมุน พอสุดคลิป นี่ครับ มันก็จะสุดพอดี แล้วเราก็เอาไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยมาชนที่มันหน่วงเวลาค้างเนี่ย นี่ครับ เพื่อนๆก็เอาภาพอะไรของเพื่อนๆมา มาวางปกติ แล้วไอเนี่ยมันก็ค้างปุ๊บอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็อาจจะตัดอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันเฟดหายไป แค่นั้นเอง อ่ะ เป็นไงวิธีการใช้งาน คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆรู้หลักพวกแบบการใช้เครื่องมือตัว R เนี่ย หรือแบบการ speed slow อะไรเงี้ย มันก็จะโอเค มันก็จะเข้าใจได้ไม่ยากหรอก เออ ไอการใช้ไฟล์พวกนี้นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันได้นะ หรือก่อนหน้านี้เนี่ย จริงๆผมเคยมี progress bar ที่เป็นแบบเป็นแถบวิ่ง เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ progress bar แบบนั้นผมก็ทำแจกมาหลายตัวแล้วแหละ progress bar นะ หรือทำคลิปสอนผมก็มีนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ผมอยากจะแนะนำว่าสำหรับบางคนถ้าเกิดจะมีหน่วงเวลาหัวท้ายอย่างนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆทำการ ปรับแก้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ปรับแก้ก็คือปรับแต่งตรงเนี้ย แล้วก็ลดขนาดให้เรียบร้อย ปรับแต่งปรับสีสันให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมาทำการตัดแยกตัวหน่วงเวลาออกนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆตัดก่อนนะเนี่ย เราค่อยมาปรับตรงเนี้ย เราค่อยมาจิ้มปรับอย่างเงี้ย พอเราเปลี่ยนสีปรับขนาดไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนสีปรับขนาดอะไรเงี้ย ไอตัวที่เราหน่วงเวลาเราตัดไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมเออ อันนี้คือแนะนำไว้ก่อนว่าให้เพื่อนลากไฟล์เทมเพลตตัวนี้ลงมาที่ไทม์ไลน์เสร็จแล้วเนี่ยทำการปรับแต่งก่อน ปรับขนาดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานทั้งหมด แล้วเราค่อยตัดหัวท้ายทิ้งนะ เพื่อที่มันจะได้เป็นขนาดเดียวกัน ไม่งั้นมันก็จะคนละขนาด ถ้าเกิดเรามาปรับทีหลังเนี่ย เห็นไหม เออ เราต้องปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ พวกนี้ก็คือเป็นแบบ trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับการใช้งานพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถไปประยุกต์ใช้แบบอย่างอื่นได้ เออ แล้วก็รู้เครื่องมือเอาไว้มันก็จะดีใช่ไหมเออสำหรับการทำไฟล์เทมเพลตมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างคำนึงหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับการใช้งานจริงเนี่ยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปขึ้นก่อนอยากจะ fade มาแบบบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบมาถึงเนี่ยวิ่งเลยมันก็ไม่ใช่ไงอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะอยากค้างเออ fade ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราลบอันนี้ออกเราก็ fade ขึ้นมานิดนึงให้รู้สึกว่ามีอะไรขึ้นแล้วก็ค่อยนับเวลาอ่าเห็นไหมมันก็ยังดีกว่าที่แบบจะอยู่ดีๆขึ้นมานับเวลาเลยอะไรเงี้ยก็อันนี้คือแล้วแต่สำหรับการใช้งานแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมเออก็แล้วแต่การใช้งานครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะอยากได้แบบไหนอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้หรืออยากปรับแต่งยังไงเพิ่มอยากได้ไฟล์อะไรอยากได้แบบไหนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะถ้าเกิดผมทำได้ผมจะทำมาแจกในอนาคตนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกหรือผมจะมาทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ